สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตอนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก ทราบหรือไม่คะนักเรียน ว่าดอกไม้ที่นักเรียนพบเห็นนั้น นอกจากจะมีสีสันสวยงามสะดุดตา และมีกลิ่นหอมแล้ว ยังมีหน้าที่สำคัญต่อพืชอย่างไร นักเรียนคิดว่าการใช้ดอกในการสืบพันธุ์ของพืช เป็นการสืบพันธุ์แบบใดคะ เอ๊ะแล้วส่วนใดของดอกไม้ที่ทำให้เกิดการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศกันนะ ดอกไม้เป็นอวัยวะของพืชที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ การใช้ดอกไม้ในการสืบพันธุ์เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชนั้น ใช้ส่วนของเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะก็เป็นภาพของโครงสร้างของดอกไม้นะคะ ภาพนี้ก็เป็นดอกครบส่วน ซึ่งดอกครบส่วนก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ 4 ส่วนนั่นก็คือ กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ซึ่งอยู่ภายในดอกเดียวกันนั่นเองค่ะ สำหรับการปฏิสนธิของพืช ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นภายในดอก เป็นการขยายพันธุ์ของพืชแบบอาศัยเพศ โดยเกิดจากการที่ละอองเรณูและเซลล์ไข่ เกิดการปฏิสนธิกันภายในดอก โดยมีกระบวนการดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจากการที่ละอองเรณูเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ปลิว หรือ นำพาโดยแมลงไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ต่อมาละอองเรณูก็จะงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมีย โดยหลอดเรณูเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปยังไข่ค่ะ และเมื่อละอองเรณูงอกหลอดซึ่งเป็นท่อยาวลงไปถึงเซลล์ไข่ ทำให้เกิดการปฏิสนธิกันภายในดอกเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อเกิดการปฏิสนธิกันภายในดอกแล้ว พืชก็จะมีดอกใหม่ และมีผลที่มีเมล็ด ซึ่งเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชนั่นเองค่ะ นักเรียนคะสำหรับการดูแลรักษาต้นพืชนั้นไม่ยากเลยค่ะ โดยเราสามารถรดน้ำต้นไม้ทุกวัน วันละ2 ครั้ง คือเช้าและเย็น เพราะพืชต้องการน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช และใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นั่นก็คือการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ควรปลูกพืชไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดส่องเพราะแสงแดดเป็นสิ่งจำเป็นในกระบวนการสร้างอาหารของพืชค่ะ
ถึง
การใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้หรือพืชเดือนละ 2 ครั้ง เป็นการเพิ่มแร่ธาตุที่มีอยู่ในดิน บำรุงต้นพืช เพราะพืชต้องการแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆที่จำเป็นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืชค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของพืชกันไปพอสมควรแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานมาฝากนักเรียน นักเรียนลองฝึกทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ